สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกคนอยู่กับผมพล MotoRival กันอีกเช่นเคยครับ เมื่อช่วงวันก่อนเนี่ยทางสกูตเตอร์อิตาลีอย่างแบรนด์ Lambretta ได้มีการเปิดตัวรถโมเดลใหม่ออกมาด้วยกัน สอง รุ่นที่งาน Milan Design Week โดยรถทั้ง สอง โมเดลนี้ถือเป็นโอกาสสำคัญเนื่องจากเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีของทางค่าย Lambretta เขาก็จะเปิดออกมาด้วยกันทั้งหมด สอง รุ่น ซึ่งจะเป็นพิกัดช่วง สามร้อย ซีซี ทั้งสิ้น หลังจากที่ Lambretta เนี่ยจะได้ทำตลาดในประเทศไทยด้วยกัน สอง รุ่นครับ ก็คือ วี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้วก็ วี สองร้อย แน่นอนเครื่องบล็อกใหญ่สุดของเขาที่ทำตลาดอยู่ตอนนี้ก็คือพิกัดช่วง สองร้อย ซีซี แต่ สอง โมเดลใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวมาจะเป็นบล็อกใหญ่เลยก็คือช่วง สามร้อย ซีซี ด้วยกันทั้งสิ้นครับ ซึ่งโมเดลแรกที่ผมจะขอพูดก่อนในคลิปนี้มีชื่อว่า X300 รหัส X นี้ถือว่าเป็นรหัสซีรีส์ใหม่เลย นั่นจึงทำให้มันมีสไตล์รูปลักษณ์ที่แตกต่างจากรถรุ่นอื่นๆที่เคยมีมาของทางค่ายโดยตัว X300 ครับ จะเป็นสกูตเตอร์ที่มีดีไซน์ออกไปทางทรงเหลี่ยมๆแบบแนวไซเบอร์พังก์มันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวสูงจากเส้นสายที่เน้นความเป็นเหลี่ยมเป็นสันอย่างชัดเจน รวมไปถึงบริเวณด้านข้างของตัวรถครับ มันจะมีความเรียบดูเป็นระนาบเดียวกัน จะไม่มีความโค้งมนออกมาให้เห็น นั่นจึงให้อารมณ์สไตล์เหมือนกับการออกแบบงานไซเบอร์พังก์เปรียบเสมือนการออกแบบในจินตนาการของอนาคตจากผู้คนในยุคอดีต สำหรับตัวขุมพลังเครื่องยนต์ของเขาก็จะเป็นเครื่องยนต์หนึ่งสูบระบายความร้อนด้วยน้ำสี่วาล์วมีปริมาตรกระบอกสูบจริงจะอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ซีซี แล้วก็ให้พละกำลังสูงสุดออกมาอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดแปด เอช พี ที่ แปดพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที ขณะที่แรงบิดสูงสุดครับ ยี่สิบสี่จุดห้า นิวตันเมตร ที่ หกพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที โดยมีการแบกน้ำหนักตัวแบบ dry weight อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า กิโลกรัม สำหรับตัวรถ X300 ก็จะถูกสร้างบนเฟรมท่อเหล็ก จะดูแตกต่างจากรุ่นพี่ก่อนหน้าครับ เพราะเขาจะใช้เฟรมเหล็กโมโนคอกดั้งเดิม แต่ในส่วนของระบบกันสะเทือนนั้นก็ยังใช้ด้านหน้าเป็นแบบ Oscillating Arm ทำงานร่วมกับสปริงคู่ ทางด้านหลังก็จะใช้โช้คแบบสปริงเช่นเดียวกัน และชุดล้อครับก็จะเป็นล้ออลลอยขอบ สิบสอง นิ้ว ตัวระบบเบรกด้านหน้าเป็นจานดิสเดี่ยวทำงานร่วมกับปั๊มคาลิเปอร์ สอง pot มีขนาดจานอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ส่วนทางด้านหลังครับจานดิสเดี่ยวของเขาจะใกล้เคียงกับทางด้านหน้าเลยจะอยู่ที่ สองร้อยสิบเก้า มิลลิเมตร และมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส แบบ two Channel สำหรับตัวชุดไฟส่องสว่างก็แน่นอนครับ เป็นรถยุคใหม่ก็ให้มาเป็นแบบ Full แอล อี ดี รอบคัน แล้วก็ชุดกุญแจก็ให้มาเป็นแบบ Keyless ด้วย นอกจากนี้ตัวหน้าจอมาตรวัดครับ ก็แสดงผลเป็นแบบจอ ที เอฟ ที Lambretta X300 จะมีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สี่ สีประกอบไปด้วยสีเทา สีขาว สีดำ แล้วก็สีเขียว สำหรับกำหนดการวางขายจริงแล้วก็ราคานะครับ ณ ตอนนี้ยังไม่มีการประกาศออกมาที่แน่ชัด แต่คาดว่าจะถูกขายในช่วงปลายปีนี้ โดยมีราคาคาดการณ์ครับ จะคิดเป็นเงินไทยอยู่ราวๆ สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ก็ถือได้ว่ามันเป็นรถที่จับกลุ่มตลาดพรีเมียมเลยทีเดียว เพราะว่าราคาเนี่ยก็ดูจะแพงกว่าคู่แข่งจากประเทศเดียวกันนี้อยู่พอสมควรเลยครับ ส่วนในประเทศไทยเนี่ยทาง Lambretta Thailand จะเอามันเข้ามาจำหน่ายไหมก็คงต้องรอติดตามไปพร้อมๆกันครับ แต่โดยส่วนตัวผมมองว่าถ้าเอาเข้ามาราคาก็น่าจะแพงกว่านี้อีก และนั่นก็จะทำให้มันยิ่งราคาหนีไปจากคู่แข่งอยู่อีกพอสมควร ยังไงก็ต้องรอดูรอติดตามกันในอนาคตครับ และสำหรับในคลิปต่อไปเนี่ยผมจะมานำเสนอรถ Lambretta อีกรุ่นหนึ่งที่มีชื่อว่า G สามห้าศูนย์ Special ถือได้ว่าเป็นรถที่มากับเครื่องบล็อกใหญ่สุดของทางค่ายเขาเลยครับ ซึ่งถ้าเกิดผมนำเสนอขึ้นแล้วก็จะแปะลิงก์ไว้ที่ปุ่มตัว ไอ ทางด้านขวาบนหรือ description ทางด้านล่างอีกทีหนึ่งครับ และสุดท้ายนี้ยังไงผมก็ต้องขอฝากคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ติดตามที่ Channel MotoRival ของเราไว้ด้วย รวมไปถึงตัว เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โมโตไรวัล ไว้ด้วยครับ วันนี้ผมพลขอลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ